หลังจากลาบไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นครับ สวัสดีครับวันนี้เรามา ป้ากันแล้วครับ วันนี้ ตะกี้ข้างบ้านเป็นข้าหมูก็เลยไปแบ่งกินมาเป็นปุ่น มาเลิกงามยามดีมาป้ากันครับวันนี้เมนูเขาคือลาบเมียงเหนือนะป้ากันครับเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบวัตถุดิบกันเลย
เลย เออ นี่เป็นช่วงดนตรีมีซอยหมู
หลังจากลาบไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นครับ เขียงแตก
ฮะไอ้ยังเหรอ
เขียงแตกครับ เขียงแตกไม่ใช่
โอ้
ฟางฮัดครับประเดี๋ยวนี้
ไปลาบจะได้เขียงแตกนี่
มันก็จะเน็ตน้อยครับจังหวะนี้มันจะคุ้นมือมันจะใส่ก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยครับ
อ่าดู อ่าดู
เขียงแตกครับเดี๋ยวนี้ โอ้แต่ก็เช็ดไปพอดี
อ่าเสร็จพอดี
ครับ เดี๋ยวรอเอาไปปรุงกันเลยครับ
อ่า ลาบเมียงเหนือ สูตร
เขียงแตก <laughs> เรียบร้อยครับ
เขียงแตก
เดี๋ยวเราไปคั่วครับเขาบนิยมกันกินดิบครับ แถวบ้านนี่ มันจะดับจะอย่างนั้นครับกินดิบไม่ได้ ครับ เขาก็ใส่น้ำไปนิดนึงหรือว่าจะใส่น้ำมันก็ได้ครับเอาแล้วแต่สะดวกว่าแต่ผมมีใส่น้ำครับ นี่ครับ เอาครับเสร็จแล้วครับได้เวลาจัดใส่จาน ตักไปเลยครับ นี่ เหมาะเหมาะเหมาะลาบ ลาบเมียงเหนือสูตร
เขียงแตก
แตก <laughs> เอาละครับ เหมาะครับ เอาไปจิ้มกันครับว่ามันจะเป็นจะไดครับ แต่ฝีมือนี่รับประกันความสุดยอดเลยครับน้ำมันจะไล่หน่อยครับ ไปเลยครับ จิ้มกันครับ ของล้ำอยู่ที่คนมักครับ อืม ถือว่าใช่ครับโอ้สุดยอดลาบเมียงเหนือ เหมาะขนาดครับลาบ ลาบเมียงเหนือสูตรเขียงแตกครับ ก็ฝาก จ้องน้องใหม่ด้วยนะครับ อ้ายหนานลุยทุ่งครับ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ